ได้ฟังกรเพราะๆนะครับจาก ปู่สิงห์แสวงชัย
ลิเกไหว้ครู ก็ต้องไหว้ คนดูทุกครั้ง หากกราบสองฝากข้าง ซ้ายขวา อากราบทั้งยืนทั้งนั่งหากราบทางข้างหลังข้างหน้า หากราบหาหมดแล้วไม่ว่ามา หากันจากไหน อย่าเครียดอย่าเคือง ริเกเมืองตะเค ที่แสวงร้องลิเก หัวตะกวด ท่านอย่าเครียดอย่าเคืองลิเกเมืองตะเค อาที่ผมร้องลิเก หัวตะกวด ผมก็ร้องทั่วไป สงสารถวายเจ็บปวด ว่าร้องด่าร้องดวดแล้วจะได้อีกโทษสงสารถวายขอโทษ หมดดำมาขอ ผมก็ไม่คง ละให้แสวงออกมาร้องอนาโรง นี่มุกดำยังไม่ดัง เหมือนอย่างดำดง อย่าเพิ่งไล่อาทรงผลักใส นี่แหละอาไข่มุก อาลูกอาลานยาโม ลิเก อาไข่มุกฮาลูกหลานยาโม ฮะละมาช่วยฮะละมาชงเชิดชู อาขอบคุณนะครับ ให้ที่มากราบไหว้ครู มากันอาสุดกูไม่ใช่ใกล้โอ้โห ไม่ใช่ใกล้เลยขอบคุณมาก
มาด้วยใจครับมาด้วยใจเลย
มาได้ใจ ปู่ไปลาดที่มา ผมไปหาไข่มุก ไปลาดที่มาตอนผมไปหาไข่มุก เอาไว้ครูงานลูกอลามลือ อาแม่รางวัลมากมาย ให้หลายหมื่น ไข่มุกกับพวกหมู่ละมาให้ปู่หลายหมื่น นี่จะมาเอาคืนแล้วใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
ปู่ไม่มีนะ ฮะละไม่มีเงินคืน อะไรเป็นหมื่นให้เขา เอาไป999ดีกว่า
โอ้โห
ให้199ดีกว่า ปู่มีแค่อันนี้ ไม่มีหรอกนาง ปู่ไม่รู้จะไปหา มาที่ไหน
โอ้โห ขอบคุณมาก
999
เอาไปเป็นขวัญกระเป๋า
อ๋อ
ไข่มุกดีมาก ผมรักเสมอ ดีใจ ที่มาเจอหลานใหม่ นี่
ปู่รักรานชายเห็นไหมผู้ชม หมอบรางวัลเอามาให้ผม1,000นะ ถ้าเอาก็กำกลืนขอคืนแล้วกัน
ไอ้ไข่มุก
ขอคืนรางวัลแล้วก็วาย
โอ้โห มึงใจถึงจริงๆ
หลานให้รางวัลก็เก็บไว้
เอาให้กันไปให้กันมา ก็เงินอันเดียวกันเนาะ
ขอบใจไข่มุก ร้องเก่งพอดแสวงไว้เลยครับ โคราช ไข่มุกดำเนี่ย ฉายายักษ์ใหญ่
อย่าบอกว่าลิเกคืนนี้999นะครับ
นี่หลานคนใหม่ ชื่อไข่มุกใช่ไหม หลานคนใหม่ ชื่ออาไข่มุกแสวงนะเคยมีทั้งลูกและทั้งหลาน อาหลานคนใหม่ ชื่อไข่มุก อาผมไม่เหลือเขาเลยทั้งลูกและทั้งหลาน ไอ้หลานคนนี้ มันจะดีไม่นั่น ฮะนี่ ได้หลานคนนี้ไม่มีหลานคนนั้น มึงจะอยู่กับกูนานแค่ไหน อะไรแสวงอยากจะจอย กับแม่อ้อยใจ ฮะละไม่นี่ฮะละไม่นายฮะนายแนง พระเอกออฟเสียงสวรรค์ นี่ก็หลานแสวงนี่ก็หลานเลยหลานออฟเสียงสวรรค์เนี่ย ออฟก็ให้รางวัล ฮะนะเป็นหลานแสวง ฮะได้ มารวมร่วมแรงสราย หาความพิลมอชมกันอย่าลุก ไอ้ละลิเก อาคายมุกนำมา เมื่อคืนชมมาสอนราม งามอย่างดารา สอนรามมาเลน อาเขาเป็นดาราแต่ไข่มุกนี่ชายยายักษ์ใหญ่ ไข่มุกชายายักษ์ใหญ่ ถ้ากลางใจหล่อน มีสอนรำฝากไข่ถ้ากลางใจหล่อน มีสอนรำฝากไข่มุกไว้ให้จำลิ้มใจ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณหลาน
ไม่เคยผิดหวังสักทีเลย สุดยอดจริงๆ